มีเรื่องของซาวผีเข้ามาค่ะผบค่ะ ตอนนี้ทางเรามีการเปิดซาวผีในพื้นที่ของเรา แต่ว่าทางเขาเนี่ยก็มีการเอ่อร้องไปที่ ไอ โอ ที
ไอ้เรื่องนี้ ร้องก็ร้องไปผมก็ทำในแผ่นดินไทยผมผมก็มีพี่น้องทหารที่เข้าเวรเข้ายามอยู่ถูกไหมเขาก็มันก็ล้า ผมก็ช่วยให้พี่น้องทหารเนี่ยตื่น
อ๋อ
อ่าใช่ไหม แล้วทำไมอ่ะ ไม่เห็นจะต้องเดือดร้อนเลยอ่ะก็มันทำในบ้านผมอ่ะแผ่นดินผมอ่ะ
ครับ
เออ
ตอนนี้
อยากจะฟ้องเลยฟ้องไปผมผมไม่มายไม่แคร์นะเรื่องนี้
ตอนนี้กำลังใจของกำลังพลเราเป็นยังไงบ้าง
ดี เอาจริงพี่น้องทหารคือพร้อมอ่ะเอางี้ดีกว่า พร้อม เมื่อไหร่เมื่อนั้นเมื่อได้เปรียบเอางี้แล้วกันนะครับ ให้สบายใจ
ขอบคุณค่ะผบ
นะขอบคุณมากครับ
ขอบคุณครับครับ
ข้อเสนอที่เราต้องการนะครับ ก็ก็เป็นที่มาที่ไปว่ามันก็เลยพูดง่ายล้มกระดาน นะมันก็ก็ยังไม่เกิด ส่วนกองทัพอื่นผมไม่ทราบแต่ทัพหนึ่งเอาตามนี้นะครับในสิ่งที่กองทัพทำอยู่ตั้งแต่ท่านแม่ทัพสั่งการเนี่ยแล้วก็ได้มอบแนวความคิดนโยบายเนี่ยทางกองกำลังก็ดำเนินการนะครับอย่างบอกว่าจริงจัง พูดง่ายๆคือทั้งหมดเราต้องสร้างสภาพที่เกื้อกูลในทุกเรื่องนะครับไม่ว่าจะเป็นเนี่ยการอพยพพี่น้องประชาชนเนี่ยก็ต้องได้รับความร่วมมือทางจังหวัดรวมถึงอบจด้วยที่เขาให้ให้การสนับสนุนทุกเรื่องพี่น้องประชาชนแล้วก็หัวหน้าส่วนราชการฝ่ายปกครองทั้งหมดเนี่ยต้องถือว่าเป็นภาพที่ดีนะจังหวัดสระแก้วเราทำงานด้วยความความร่วมมือกันอย่างจริงจังนะครับสุดท้ายแล้วความปลอดภัยพี่น้องประชาชนเนี่ยตั้งแต่ผู้บัญชาการบกแม่ทัพ นะครับท่านให้ความสำคัญมากท่านก็สั่งการผมชัดเจนว่าให้ประสานกับทางจังหวัด จริงจังนะครับโดยเฉพาะการดูแลพี่น้องประชาชนนะ ก็เมื่อวานนี้ก็ก็เจออยู่นะก็ทำก็แสดงว่ามันก็ยังมีตกตกค้างในพื้นที่นะครับก็เมื่อวานสามทุ่มนะ ก็ ก็เป็นที่น่าเสียใจอ่ะคือเขาพยายามขัดขวางฝ่ายตรงข้ามก็พยายามขัดขวางในเรื่องของการดำเนินการแล้วงี้มันจะสร้างสภาพแวดล้อมที่ปลอดภัยร่วมกันได้ยังไงนะครับแต่ทางเราก็ไม่ได้สนใจเพราะถือว่าผมทำหนังสือออกไปตั้งแต่วันที่เก้าแล้วผมแจ้งแล้วว่าผมจะทำแล้วมันทำในแผ่นดินเรานะแล้วก็ ฝ่ายนู้นก็ปฏิเสธผมก็คิดอย่างนั้นอยู่แล้ว ไม่เห็นด้วยอยู่แล้ว นะก็แต่ไหนแต่ไรแล้วก็ถือว่ายังไงก็บ้านเราผมก็ต้องทำให้อย่างน้อยสุดประชาชนในพื้นที่ได้ประโยชน์ด้วยทหารทำมีความเสี่ยงแต่พี่น้องประชาชนในอนาคตพื้นที่มันปลอดภัยเรื่องพวกนี้ไปในตัวเขาก็ทำมาหากินนี่ผมก็บอกให้ ผู้บังคับหน่วยเฉพาะกิจหนึ่งสองเนี่ยก็จากนี้ไปเนี่ยถ้าประชาชนเขามีความต้องการจะทำมาหากินในพื้นที่ดังกล่าวเนี่ยก็ดูแลเขาอย่าให้มีปัญหาในลักษณะว่าเฮ้ยเขาเข้าไปทำกินไม่ได้
ค่ะ
วันนี้เราพยายามเปิดพื้นที่นะครับให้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 พี่น้องประชาชนเขาได้ได้ใช้ประโยชน์แหละนะ
ครับการผลักดันของชาวกัมพูชามันจะแล้วเสร็จภายในสิ้นเดือนนี้ไหมครับเพราะว่าหลังจากสิ้นเดือนนี้ชาวบ้าน